มาปลาครับมาลูก ปลาครับ ปลาครับบักลาครับ <laughs> ปลาครับ โอ้โหโอ้โห สวัสดีค่ะอยู่กับเกมยิงปลาศึกเดือดตกปลาค่าย FC ฟ้าฉายนะคะพี่ๆค่ะวันนี้นะจ๊ะพกทุนหนาๆมาที่954ค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ห้องทั่วไปนะคะใกล้สิ้นเดือนแล้วทุกคนค่ะช่วงสิ้นเดือนนะจ๊ะก็ขอจัดทุนหนาๆหน่อยเลยละกันมาขอซัดไปที่ bet 9เลยพี่ จากที่น้องลองเล่นเกมค่าย FC มาทุกคนค่ะพักหลังๆมาเนี่ยเกมค่าย FC เริ่มกลับมาแจกแล้วนะคะแต่ละช่วงสัปดาห์แต่ละเดือนนะคะมันจะวนแตกมันจะวนแจกกันไปทุกคนมากลับมาเล่นเกมค่าย FC หน่อยละกัน ใครที่หาหน้าเกมหน้าค่ายเกมนี้ไม่เจอทุกคนค่ะเป็นรูปปลาหมึกสีชมพูนะคะโอ้โหปลากระเบนตัว180ทุกคนดูจากเพื่อนละกันเพื่อนทุนอยู่700 800ยังเล่น bet 3เลยเราซัด bet 9เลยทุกคนโอ้โหปลาฉลามปลาโลมาแตก273ตัวทุกคนฉ่ำมากแล้วเกมนี้เวลาแตกทุกคนค่ะบอกเลยโคตรสุดเลยเกมยิงปลาค่าย FC เนี่ย ใครที่ชื่นชอบนะคะน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยนะจ๊ะ มาหัวสว่านลูกปลาเล็กปลาน้อยนี่แบบได้หมดเลยทุกคนได้ปืนหัวสว่านมาค่ะเหมือนเดิมจ้ะเฉียงเฉียงไปค่ะปืนหัวสว่านของค่าย FC ค่อนข้างจะยาวนานนิดนึงนะคะก็ประมาณ20-30 วินาทีได้นะคะน้องรู้สึกว่าปืนหัวสว่านของค่าย FC มันจะเข้าตัวปลาได้ง่ายกว่าทุกคนมันทำให้ตัวปลาตายได้ง่ายนะคะ โอ้ถ้าหัวสว่านทำมังกรแตกนี่กูจะกราบเด้า3ทีเลย โอ้โหได้มา936ทุกคนอ้าวกำไรขึ้นมา 1,600 ค่ะ มาวันนี้ขอจัดหนักจัดเต็มหน่อยละกันโอ้โหอ้าวนึกว่ามีเพื่อนเล่นอยู่แค่2คนมีข้างบนด้วย อ้าวตอนนี้เรามีเพื่อนเล่นครบทั้งหมด4คนเลยทุกคนเราคิดว่ามีแค่ไอ้ขวามือนี่เองโอ้ยมันมีข้างบนด้วยนี่หว่าไม่ทันได้สังเกตเลย เวลาที่เลือกห้องเล่นนะคะทุกคนค่ะแนะนำให้เข้าห้องที่แบบว่ามีเพื่อนอยู่แค่1 2 3คนก็พอถ้าเต็ม4คนเนี่ยทุกคนค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะคะถ้าเต็ม4คนปุ๊บรีบกดออกเลยมาปืนหัวสว่านมาอีกแล้วจ้ะโอ้โหทำโลมาสีชมพูสีม่วงสีแตกมา360เลย โอ้โหมาเอาโอ้โหต่อเนื่องทุกคนค่ะปืนหัวสว่านปืนหัวสว่านมาทำมังกรให้ได้สิปืนหัวสว่าน ปืนหัวสว่านโอ้โหแฉะใส่มังกรสักทีสิโอ้โหได้แล้วได้ปลาโลมามาอีกโอ้โหปลากระเบนต่อเนื่องโอ้โหทุกคนบอกเลยว่าเกมยิงปลาค่าย FC มันกำลังจะกลับมาทุกคนค่ะมันกำลังจะกลับมาแตกอีกรอบจ้ะ โอ้โหขึ้นมา 3,000 แล้วมากระสุนฟรีโอ้โหตัว600โอ้ยกูจะตกใจกับอะไรก่อนดีเนี่ย เอาปลาคาร์ฟมาทุกคนค่ะปลาคาร์ฟมาจากปลาตัวผู้นะไม่ใช่ปลาตัวเมียถ้าตัวเมียจะเป็นปลาขาวนะคะอันนี้ปลาคาร์ฟนะจ๊ะ กดมั่วๆให้ลายตาไปก่อน มา ปลาคาร์ฟมาออกมายัง ออกมาหรือยัง ตอนนี้กด ออกมายังปลาคาร์ฟโอ้โหโลมาสีเงิน 1,200 ออกมายังอ้าวออกมาแล้วเหรอกูรอตั้งนาน <laughs> มาปลาคาร์ฟมาสักตัวเถอะเบรกยี่เลยนะทุกคนค่ะซัดเบรกยี่เลยนะกับปลาคาร์ฟเนี่ย ถ้าได้ปลาคาร์ฟตัวหนึ่งนี่ทุกคนค่ะบอกเลย โอ้โหจะเข้าไหมปลาคาร์ฟ โอ้โห มาปลาครับมาลูก ปลาครับ ปลาครับบักลาครับ <laughs> ปลาครับ โอ้โห โอ้โหเอาเข้าเฉย6,000ทุกคน เหลือจะเชื่อ โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้แล้วเราไม่เคยเล่น bet สูงๆเลยทุกคนค่ะ ไม่เคยเล่น bet สูงๆเลย 9,000 ทุกคนจ้าโอ้ my god โอ้โห ทุน 900 ได้มา 9,000 ทุกคนอ่ะเดี๋ยวน้องก็ขอจบกำไรไว้เพียงเท่านี้แล้วกันทุกคนค่ะ ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชื่นชอบนะคะ น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนค่ะ บ๊ายบาย